สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเปลี่ยนไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะเก้าถ้วยนะคะ อาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ กินเยอะนะคะ ทานเยอะนะคะ กินจะกินอะไรจะทานอะไรนะคะ ก็อร่อยไปหมดนะคะ ระวังน้ำหนักตัวด้วยนะคะ มีโอกาสเขาเรียกว่าโรคอ้วนนะคะ จะถามหานะคะ ห้าเหรียญการเงินรายจ่ายเยอะนะคะ นะ มีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่าค่าโน่นค่านี่ค่านั่นเต็มไปหมดนะคะ เดอะฟูนะคะ แต่คุณก็ไม่ค่อยจะซีเรียสนะคะ ในเรื่องการใช้จ่ายนะคะ หมดหมดไปหาใหม่ได้นะคะ ความคิดของใครบางคนมักจะเป็นแบบนี้นะคะ หรือเขาเรียกว่ามักจะหมดไปกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ นะเขาเรียกว่าหมดไปกับในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหัน หรือบางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เก้าดาบนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะเขาเรียกว่าหลับไม่ค่อยสนิทด้วยนะคะ กังวลใจบางสิ่งบางอย่าง หรือ สุขภาพนะคะ ให้ระวังเกี่ยวข้องกับความดัน ไมเกรน เจ็บคอนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนนะคะ เขาเรียกว่ายังอยากจะชิลๆสบายๆนะคะ อาจจะคุยเรื่อยๆนะคะ เรียกว่าใครเข้ามาคุยก็อาจจะคุยไปเรื่อยเปื่อย ยังไม่โฟกัสคนใดคนหนึ่งนะคะนะพวกเดอะฟูก็เรียกว่ารักสนุกนะคะ ไม่ผูกมัด ไม่ผูกพันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง มีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขเก้าห้าศูนย์เก้านะคะ เก้าห้าศูนย์เก้านะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์ห้าถ้วยนะคะนะความวิตกกังวลนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ The Sun นะคะ จะมีความโชคดีนะคะ จาก การเสี่ยงดวง หรือเรียกว่าการงาน การเงิน สุขภาพความรักนะคะ ดวงของเรากำลังจะมีความโชคดี เขาเรียกว่าแสงสว่างนะคะ กำลังจะเข้ามา ใครรองานอยู่ก็มีโอกาสได้งาน หรือการปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะนะจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าคนมีแสงนะคะ ช่วงนี้นะคะ คิงดาบนะคะ ความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่น การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องลงมือทำนะคะ แต่ทุกอย่างจะประสบผลสำเร็จได้นะคะ ด้วยเขาเรียกว่าด้วยความการตัดสินใจของเรานะคะ แปดไม้เท้านะคะงานเยอะนะคะวันนี้นะคะบางคนก็เรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะสุขภาพนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะระวังเกี่ยวข้องกับสายตานะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ ต้อกระจกต้อหินหรือใครที่ต้องใช้สายตาเยอะๆเกี่ยวกับการ มองเกี่ยวกับโทรศัพท์เยอะๆนะคะต้องดูแลสายตาด้วยนะคะหรือบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับลำไส้นะคะระบบท้องเสียท้องผูกได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ ดีอยู่นะคะบางคนอาจจะมีบ้างน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะก็ก็เรียกว่า อยากจะให้ คนรักคู่ครองเอาใจใส่ให้มากกว่านี้นะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ โชคลาภบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขห้าเก้าศูนย์ แปดนะคะห้าเก้าศูนย์แปดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ Devil นะคะ Devil เขาเรียกว่ากิเลสนะคะนะใคร รองานอยู่ก็เขาเรียกว่าใครว่างงานก็อยากได้งานนะคะหรือว่าอยากได้ อยากได้งานอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะนะ Devil เขาเรียกว่ากิเลสนะคะค่อนข้างจะกิเลสเยอะนะคะหรือใครที่เป็นโสดก็อยากมีคู่อยากมีคนที่ถูกใจอยากมีคนที่รู้ใจนะคะ แต่คุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะใครที่อยากมี คู่นะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสได้พบรักนะคะพบคนถูกอกถูกใจแต่สำหรับใครบางคนนะคะอาจจะ เจอเจอกันในสถานที่อโคจรได้นะคะเขาเรียกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนผับบาร์นะคะนะเราก็เรียกว่าอาจจะได้เจอได้เจอกันในสถานที่แบบนั้นด้วยนะคะแต่เราก็ต้องดูเหมือนกันนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะอาจจะเข้ามาพัวพันด้วยแล้วก็บอกเราว่าเป็นโสดเขาเรียกว่าช่วงนี้มีโอกาสโดนหลอกได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สามถ้วยนะคะนะความรักความผูกพันนะคะในครอบครัวนะคะนะช่วงนี้นะคะจะกินจะทานนะคะอาหารการกินนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวหรือเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะเฮฮาปาร์ตี้ริ้งดื่มนะคะบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้รับคำเชิญนะคะไปร่วมงานเลี้ยงงานฉลองนะคะงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้ได้ด้วยนะคะแปดเหรียญด้านของการเงินเอาตัวรอดได้นะคะนะยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภท ธุรกิจส่วนตัวประเภทโชว์ฝีมือนะคะนายช่างอู่ช่างซ่อมนะคะหรือว่างานทางด้านที่เราต้องใช้ความสามารถนะคะด้านบริการพวกนี้นะคะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ส่วนทางด้านของความรักใครที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนงานแต่งงานนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดนะคะก็จะได้พบคนถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข ห้า สอง สาม แปดนะคะห้า สอง สาม แปดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันพุธสองเหรียญการเงินนะคะค่อนข้างจะหมุนติ้วๆเลยนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปมีโอกาสกดบัตรเครดิตมีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะจากคนอื่นมาใช้ได้ด้วยนะคะสิบไม้เท้ามีความรู้สึกว่าภาระสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องแบกให้เราต้องรับนะคะความรู้สึกนะคะเขาเรียกว่าจะรอดไหมจะไหวไหมนะคะในความรู้สึกของเรานะคะนะเขาเรียกว่าความรับผิดชอบสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบแต่ถามว่ารอดไหมรอดนะคะนะ มีความเขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะรอดนะคะด้วยความ สามารถของเรานะคะด้านของการงานงานเยอะนะคะงานเยอะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะวันนี้นะคะงานเยอะงานมากใครที่ทำเกี่ยวข้องกับโกดังโรงงานใหญ่ๆนะคะอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะต้องยกของหนักๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะแห้งแม่นนะคะ นะก็การเงินที่รายจ่ายเยอะแยะมีโอกาสหยิบยืมมีโอกาสกด จำนองจำนำนะคะอาจจะต้องนำของเก็บของเก่านะคะมาแปลเปลี่ยนเป็นการเงินได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แปดถ้วยนะคะนะก็คิดมากคิดเยอะนะคะ นะตกอยู่ในภวังค์นะคะนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยตื่นเช้านอนดึกนะคะ นะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการดูหนังดูละครนะคะดูซีรีส์นะคะได้ด้วยเหมือนกันหรือบางคนก็เข้ากะดึกนะคะถ้าในเรื่องของการงานนะคะประเภท ขายติดช่วงกลางค่ำกลางคืนหรือว่าอาหารโต้รุ่งนะคะพวกนี้นะคะก็ค่อนข้างจะเด่นนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะก็อย่างที่บอกนะคะรายจ่ายเยอะนะคะบางคนก็โน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงสิ่งต่างๆนะคะภาระเยอะแยะมากมายส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่ามีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะปวดหลังนะคะระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลโรคกรรมพันธุ์นะคะหรือความ ดันนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะใครที่ ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะก่อนออกเดินทางเราก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะบางคู่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะมีโอกาสพลัดพรากนะคะอยู่กันคนละที่หรือบางคนอาจจะอยู่บ้านเดียวกันก็ได้นะคะทำงานสวนทางกันเข้ากะไม่ตรงกันนะคะ นะก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินเสียมากนะคะแต่สำหรับใครบางคนนะคะเขาเรียกว่ายังโหยหาอดีตอยู่นะคะยังไม่ปล่อยวางกับอดีตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะอายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข สองศูนย์สองแปดนะคะ สองศูนย์สองแปดนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะสองถ้วยนะคะช่วงนี้นะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะ กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะในเรื่องของการงานนะคะจะมีลูกค้านะคะเขาเรียกว่าเพื่อนหรือว่าลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะห้าถ้วยนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาเรียกว่า ความคิดมากความคิดเยอะนะคะคนคอตกนะคะหรือนะคะมีโอกาสที่จะต้อง เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายหรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพก็ได้นะคะงานอวมงคลได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แจตริกนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้นะคะต้องละเอียดนะคะแล้วก็รอบคอบนะคะบางคนนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะทำบัตรประชาชนต่อทะเบียนต่อประกันนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หกถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าๆสถานที่เก่าๆนะคะหรือว่าลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำลูกค้าเดิมๆนะคะจะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนนะคะถ้าในเรื่องของธุรกิจด้านของความรักนะคะใครที่น้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะบางคนน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองหรือทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้นะคะช่วงนี้นะคะหาเวลานี้จังหวะนี้นะคะขอโทษขอโพยกันนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะด้วยอิทธิพลของหกถ้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ เป็นคนที่อายุห่างกันหลายหลายปีนะคะแต่สำหรับใครบางคนนะคะก็เรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลข บัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสองห้าหนึ่งหกนะคะสองห้าหนึ่งหกนะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะสิบไม้เท้านะคะวันนี้งานเยอะนะคะ งานเยอะนะคะงานมากนะคะเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะสามเหรียญนะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะวันนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะโดยเฉพาะประเภท ธุรกิจส่วนตัวนะคะนะการพูดการติดต่อการเจรจาลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาลูกค้าไม่ขาดหายไปไหนนะคะนะในเรื่องของธุรกิจนะคะเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะเก้าถ้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ อัศวินเหรียญมีดวงลงทุนด้วยนะคะสำหรับใครบางคนนะคะเขาเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะนะการลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือบางคนก็อาจจะลงทุนเกี่ยวกับการซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างนะคะยวดยานพาหนะนะคะซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะหรือบางคนอาจจะมีแม่สื่อแม่ชักแนะนำนะคะชักจูงให้รู้จักได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ คนที่มีคู่ครองนะคะก็มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะโชคลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ สาม เก้า ศูนย์นะคะศูนย์ สาม เก้า ศูนย์นะคะ คนวันเสาร์นะคะเจตริกนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเอกสารบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนก็ ต่อทะเบียนต่อประกันนะคะบัตรประชาชนนะคะได้ด้วยนะคะจะทำอะไรนะคะวันนี้นะคะคนวันเสาร์นะคะจะก็เรียกว่ามีความรับผิดชอบนะคะค่อนข้างจะสูงนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงานหรือสิ่งต่างๆนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะเจ้าชายดาบมีดวงเดินทางด้วยนะคะแบบกระทันหันบางคนนะคะจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่เป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปเคลียร์ปัญหานะคะบางสิ่งบางอย่างหรือว่าต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Tower นะคะมีโอกาสเสียเงินก้อนนะช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ นะบางคนมักบางคนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมก็ได้นะคะปรับปรุงโน่นพังนี่พังนะคะโน่นเสียนี่เสียต่อเติมนะคะซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมร้านค้าหรืออยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนช่วงนี้นะคะก่อนออกเดินทางนะคะต้องตรวจเช็คสภาพรถหรือว่าการขับรถเราก็ต้องระวังนะคะเขาเรียกว่าอุบัติเหตุเล็กใหญ่ต้องไม่ประมาทนะคะมี Tower นะคะ ส่วนทางด้านของ รวมทั้งนะคะระวังเกี่ยวข้องกับเอกสารบัตรประชาชนมีโอกาสสูญหายทำให้เรามีเหตุต้องเปลี่ยนใหม่ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ หรือบางคนนะคะมีโอกาสจดทะเบียน แบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ บัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขหนึ่ง หนึ่งศูนย์หกนะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ